สวัสดีทุกท่านนะครับก็มาพบกับผมเกษตรง่ายๆสไตล์นายบุญยฤทธิ์นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันที่พาทุกท่านมาดูแปลงนาข้าวนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ข้าวถอดนะครับกำลังถอดรวงเลยนะครับ หลายแปลงนะครับที่ทำการตัดตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมจนถึงต้นเดือนสิงหาตอนนี้ข้าวก็ถอดออกมายาวแล้วนะครับแต่ของผมคือตัดในช่วงกลางเดือนสิงหานะครับมันก็เลยทำให้ข้าวในตอนนี้ก็เริ่มถอดออกมาเพิ่งถอดออกมานะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับเวลาเกี่ยวก็จะได้เก็บเกี่ยวพร้อมกันนั่นแหละครับเพราะว่าข้าวเป็นข้าวนาปีมันก็จะเร่งสปีดของมันเองนะครับเดี๋ยวมันก็จะได้เก็บเกี่ยวพร้อมกันเองนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับต้องขออภัยทุกท่านที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับนานเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลานะครับ การทำคลิปในปีนี้ผมลงคลิปไปแค่ไม่กี่คลิปเองนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำแบบต่อเนื่องยืดยาวด้วยนะครับ โดยทุกปีเนี่ยผมทำคลิปรวมๆก็คือหลายร้อยคลิปนะครับแต่ว่าปีนี้ได้ไม่กี่สิบคลิปเองนะครับยังไม่ถึง ยี่สิบสามสิบ คลิปเลยมั้งนะครับตั้งแต่ต้นปีมาก็มีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับถ้าหากว่ามีเวลาจริงปีหน้าปีต่อไปก็คงจะได้ทำคลิปยาวเลยนะครับ นี่ครับเป็นข้าวที่เราทำการตัดนะครับในช่วงเดือนสิงหานะครับกลางเดือนสิงหาส่วนรวงข้าวนะครับตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับถอดออกมาในยาวหมดนะครับ ยาวหมดปัญหาเรื่องวัชพืชนะครับ ที่เห็นในแปลงนาคือไม่มีนะครับไม่มีนะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยบอกไว้ในคลิปนะครับว่าหญ้าที่เราตัดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาอีกไหมก็มีโอกาสเกิดขึ้นมาแต่ว่ามันโดนตัดตอนแล้วนะครับต้นหญ้าเนี่ยมันจะโตไม่ทันต้นหญ้าก็เหมือนกับข้าวนาปีก็คือพอถึงช่วงเวลาเวลาแตกกอมันก็จะแตกกอไปนะครับถอดออกมาอีกรอบนึงอาจจะสูงแค่ระดับเข่าหรือไม่ถึงเอวนะครับหญ้าบางชนิดเนี่ยมันโตขึ้นมาหลังจากที่เราตัดไปแล้วเนี่ยมันถอดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะแตกกอแล้วก็ล้มไปนะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่มีต้นหญ้าให้เห็นเลยนะครับแม้แต่สโนน้ำที่ขึ้นรังควานใจของเราเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับไม่มีให้เห็นแล้วนะครับเวลารถเกี่ยวข้าวก็จะเกี่ยวประมาณสักครึ่งต้นนะครับครึ่งต้นของข้าวพวกนี้นะครับมันก็จะไม่เจอนะครับไม่เจอต้นหญ้าในปีที่ผ่านมานะครับใช้รถเกี่ยวข้าว ไปตากนะครับไม่มีเม็ดหญ้าให้เห็นเลยนะครับไม่มีเม็ดหญ้าให้เห็นเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแปลงนาข้าวของผมนะครับตอนนี้ก็เริ่มถอดออกมานะครับเรามาดูข้าวแปลงด้านข้างนะครับ แปลงนี้เนี่ยเป็นน่านห้าเก้าแล้วก็ดูแล้วน่าจะมีกขหกผสมด้วยนะครับเพราะว่าใช้รถเกี่ยวนะครับ เขาอาจจะเกี่ยวข้าวสายพันเตี้ยนะครับสายพันเตี้ยแล้วก็ไปลงกับข้าวกขหกนะครับ ก็มีเม็ดพันธุ์ข้าวผสมกันก็เลยกลายเป็นข้าวคอนโดเนี่ยน่านห้าเก้าอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างที่เห็นกำลังถอดรวงออกมาหมดแล้วนะครับ แต่ด้านบนนะครับที่สูงๆนะครับน่าจะเป็นกขหกนะครับผสมกันนะครับในแปลงนี้นะครับ การเก็บเกี่ยวข้าวพันธุ์เนี่ยต้องเลือกเกาะเองนะครับเลือกเกาะเอง เราต้องการเท่าไหร่นะครับเราต้องการกี่กระสอบไว้เป็นข้าวปลูกก็ต้องเลือกเกาะเองก่อนที่จะให้รถเกี่ยวลงนะครับ ส่วนของผมนะครับ ยังไม่ถอดนะครับถอดยังไม่หมดนะครับถอดยังไม่หมด น่าจะถอดได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่ก็เพิ่งถอดนะครับเพิ่งถอด สำหรับน้ำนะครับในการขังน้ำเนี่ยผมก็ยังขังไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่ปล่อยน้ำนะครับ หลายคนนี่ก็คือปล่อยน้ำกันหมดแล้วนะครับแต่ของผมคือยังไม่ปล่อยน้ำนะครับ สาเหตุของการขังน้ำไว้เยอะๆนะครับก็คือมันจะช่วยประคองต้นข้าวอย่าลืมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ลมหนาวเข้ามานะครับถ้าหากว่าเราปล่อยน้ำไปนะครับต้นข้าวของเรามันจะล้มนะครับข้าวที่ล้มโดยที่ยังไม่มีแป้งนะครับในเม็ดข้าวเนี่ยยังไม่มีน้ำนมเนี่ยเม็ดข้าวยังไม่มีน้ำนมเนี่ยมันจะเป็นข้าวลีบส่วนมากนะครับมันก็คือมันจะ ไม่ได้เม็ดข้าวนั่นแหละครับ ของผมก็เลยทำการขังน้ำพยายามประคองต้นข้าวไม่ให้มันล้มนะครับถ้าคันนาสูงกว่านี้ผมก็จะขังให้มันได้สูงกว่านี้นะครับ จนกว่าโน่นแหละครับมันจะสร้างแป้งในเม็ดข้าวนะครับสร้างน้ำนมในเม็ดข้าวนะครับพอสร้างได้ คิดว่าน่าจะเต็มที่แล้วเราก็ปล่อยน้ำทิ้งนะครับในตอนนั้นต่อให้ข้าวล้มมันก็ได้น้ำหนักเม็ดข้าวนะครับ นี่คือแปลงนาข้าวนะครับของเราที่ทำการตัดในช่วงเดือนสิงหา วัชพืชหญ้าเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่มีให้เห็นเลย ที่เห็นในตอนนี้กำลังถอดรวงนะครับออกมาสวยเลย กำลังสวยเลยนะครับ รออีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะเต็มแปลงนะครับ ในจุดไหนที่มันไม่สวยนะครับในจุดไหนที่มันไม่สวยตอนนี้ก็ถอดออกมาหมดแล้วนะครับลำต้นนี้ก็สมบูรณ์มากนะครับก็คือในช่วงแรกๆเราอาจจะกังวลใจตัดข้าวไปทำไมมันไม่โตมันไม่ถอดนะครับก็คืออย่างที่บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาของข้าวมันเริ่มถอดนะครับเราอย่าเพิ่งไปกังวลใจนะครับสำหรับการตัดข้าวนะครับเราต้องรอดูช่วงท้ายๆเท่านั้นนะครับช่วงท้ายๆมันถึงจะทำให้เราได้เห็นนะครับว่าข้าวของเราเนี่ยมันจะสวยหรือเปล่านะครับในช่วงท้ายนะครับ ในจุดนี้แต่ก่อนก็มีวัชพืชขึ้นพันกันคลุมเลยนะครับเยอะเลยแต่ว่าในช่วงนั้นคือข้าวยังไม่ถอดนะครับตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาขอแค่ข้าวอย่าล้มนะครับถ้าล้มเนี่ยในจุดที่มันมีวัชพืชขึ้นด้านล่างเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ต้นหญ้าขึ้นพันต้นข้าวของเรานะครับเพราะว่าด้านล่างที่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอ่ะส่วนมากจะเป็นผักปอดนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเลื้อยไปตามพื้นนะครับถ้าหากข้าวเราล้มมันก็จะไปพันต้นข้าวของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแปลงนาข้าวของเราตอนนี้ต้นสูงไม่สูงมากนะครับบางจุดลงไปเนี่ยคือท่วมหัวแล้วนะครับสูงมาก สูงประมาณเมตรเกือบสองเมตรก็มีนะครับโดยในบางจุดนะครับ ในจุดไหนที่เรา ควบคุมระดับน้ำควบคุมการเติบโตของมันได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณระดับเอวเท่านั้นนะครับอย่างแถวนี้เนี่ย ระดับเอวนะครับถ้าถอดรวงออกมาก็อยู่ที่ระดับเอวไม่สูงมากนะครับแถวนี้ แต่ในจุดที่มันสูงๆนะครับ ก็สูงมากจริงๆนะครับ โอเคครับไว้พูดคุยกันในคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับการทำนาข้าวในปีนี้อาจจะลงให้ได้ดูน้อยมากนะครับถ้าหากว่ามีเวลาก็จะพยายามลงคลิปให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ